สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้มาดึกพอสมควรสามทุ่มเศษช่องตองพรพรหมครับสิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าทักทายท่านผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับพรุ่งนี้ครับวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกห้าเงินพิเศษผู้สูงอายุ เป็นเงินพิเศษชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุก็จะได้เงินนี้ไปกดเงินสดได้ นะครับซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้เงินก็คือได้ห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่หนึ่งเดือนละสองร้อยบาทนั่นแหละครับพรุ่งนี้สิบห้ากรกฎาคม กรมบัญชีกลางเติมเงินเข้าบัตรให้ห้าสิบบาท ต้องไปรวมกับเดือนก่อนถ้าครบร้อยจึงกดได้นะครับถ้ายังไม่มีเงินเหลือมาจากเดือนก่อนที่สะสมไว้ ก็ต้องนำเงินห้าสิบบาทที่เข้าในวันพรุ่งนี้สะสมไว้รวมกับสิบห้าสิงหาเดือนหน้าครบร้อยจึงจะกดได้นะครับอันนี้เงินพิเศษชนิดหนึ่งนะครับ และก็อีกกลุ่มผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกันจะได้ร้อยบาทพรุ่งนี้ร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่หนึ่ง สามร้อยบาทกลุ่มนี้จะได้เงินร้อยบาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบห้ากรกฎาคมหกห้ากดเงินสดได้ครับเพราะว่าเงินร้อยบาทเป็นต้นไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสดได้ผู้สูงอายุที่จะได้เงินเข้าบัตรนี้จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์อยู่ก่อนเดือนพฤษภานะครับเนื่องจากในวันพรุ่งนี้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเงินผู้สูงอายุห้าสิบบาทร้อยบาทของเดือนพฤษภานะครับส่วนผู้สูงอายุที่ เพิ่งจะมีอายุอายุครบหกสิบปีในเดือนพฤษภาผู้สูงอายุรายใดมีอายุครบหกสิบปีในเดือนมิถุนาผู้สูงอายุรายใดมีอายุครบหกสิบปีในเดือนกรกฎาคมกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับนะครับเนื่องจากสิบห้ากรกฎาคมเป็นการจ่ายย้อนหลัง ของเดือนพฤษภาห้าสิบบาทร้อยบาทเงินผู้สูงอายุของเดือนพฤษภากลุ่มที่มีอายุหกสิบปีในเดือนพฤษภาจะได้เงินห้าสิบบาทร้อยบาทเดือนแรกคือเงินผู้สูงอายุของเดือนมิถุนายนนะจึงยังไม่ได้สิบห้ากรกฎาคมนะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุครบหกสิบปีในเดือนมิถุนาจะได้เงินพิเศษห้าสิบบาทร้อยบาทเดือนแรกก็คือเงินเดือนเงินของเดือนกรกฎาคมอ่าแล้วก็ กลุ่มผู้มีอายุหกสิบปีในเดือนกรกฎาคมจะได้เงินเดือนแรกคือคือเงินของเดือนสิงหาแต่ว่า เงินที่จ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพรุ่งนี้เป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนพฤษภานะครับกลุ่มที่มีอายุครบหกสิบปีในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมจึงยังไม่ได้รับนะครับเพราะยังไม่ถึงรอบจ่ายนะครับรอรับในงวดถัดๆไป นะพรุ่งนี้ผู้สูงอายุที่จะได้เงินก็คือผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุครบหกสิบปีอยู่ก่อนเดือนพฤษภาคมหกห้าจะได้เงินเข้าบัตรทุกคน ตามสิทธิ์นะครับห้าสิบบาทร้อยบาทตามหลักเกณฑ์ครับ สวัสดีครับ